กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเด้อที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จักเสร็จเมนูหยังเนาะกินแลงเนาะยายเนาะ
แกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้ให้มันแรง ตุ้มไปแกงมืออื่นบ่
อาหารบ้านนอกคือกินย่างมีแต่หน่อไม้ กินหน่อไม้ตื่นมาคำมา เป็นโรคไม่ไหมเลยล่ะ อาหารบ้านนอก
<coughs> ก็แจ้งแขกแท้เนาะ
ใช้แกงครับ
อยู่ในกล่องคนนี้
เออ อันนี้มันแกง มีได้ใช้เสียงไหมไม่ได้เสียง
เพิ่นเลยใส่เสื้อใหม่เพิ่นนะ เสื้อจากพี่น้องพ่อใหญ่จอยได้หั่นน่ะ
โอ้ย
ฝากมาให้หนุ่ง คิวเบิ่งรถบ่คิว โอ้คิวอีกได้รถใหญ่บ่คิวบ่ คิวอีกได้รถใหญ่บ่สักชาตินี่จักสิได้เป็นเจ้าของหรือบ่
กี่พันเลย
ได้แต่พันไม่มีวันเป็นจริง
กี่พัน พันยังบ่ทันพันบ่เคยพันเห็น
แต่คิด
ไม่ได้คิดยังบ่ทันพันเลย
อืม
พันหายังบ่พอ
จะจะจะ จะเอ เอ เอ้ย
หอมมาแล้วบืนไปเลยโอ้ย นี่บืนไปผมหอมมัน
ได้ทุบหน่อไม้แกงพี่น้องเอ้ย มันสิแซ่บอยู่ยายจ้ะวะหน่อไม้บ้อง แซ่บอยู่ อืม
โอ้ยนะสิได้ล่าง
นี่คือหน่อไม้ใหม่ยังไม่ บอก
บ่
กระแสบต้องใหม่
อืม
ไม่ได้จะมาแซ่บ พิเศษ
ไม่อึดแล้วหน่อไม้ก็ได้ กระแสบแกงมะนาวแล้วเป็นหยัง โอ้ยสิยาทั้งหมดเลยล้าง
มื้ออื่นเฮ้ยพังเบิ่งลงพาน่ะเบิ่งหน่อไม้ในน้ำมะพร้าวน่ะใส่กระปุกไว้น่ะไว้กินยามแลง
ทำไมน้อยๆนี่ มันอยากเบิดไป
อืม
ไม่
<coughs> ให้ยายเอาลานถามหมื่นพังเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิไปหายามมื้อเช้า
ไปแล้วนะเช้า
เดี๋ยวได้เช้าเนาะ
ไปยามแต่เช้าเนาะ
ตื่นมาแล้วไปอ่ะ
แม่นๆข้างหมกข้าเอาไว้แล้วก็สิไปเอาเนาะ แม่น สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
หิวข้าว
ป่นปลา
อ่ะ
อย่าเพิ่งยาย
สบายดีพี่น้อง
ป่นปลากับอันป่นเฮ็ด
มาเด้อกินข้าว โอ้ยข้าวกัน
นี่แหละ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พัดลม ปิวแวงแวงอยู่ กินเฮ้ย
พี่น้องทำกันพี่น้อง ขอแรง
ของไอคิวก็ใส่เสือขัก คือเนาะจะใส่เนาะ
ป่นป่า
คือ
เจฟซีผักมาให้
แม่น พี่น้องพญายจอยฝากมาหาอีกใส่
อืม
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
ไปมา
ได้เสือคัก
6 โมง
ถือใจเสือถือใจคักเลย
บ่
นุ่งครั้งแรกแล้วนี่
ไปกินทามโตเด้อ
กระดุมขาดอันหนึ่ง
ฉันจะบ่หมักเขาแล้วตัวน่ะ
อีจอยจอยแล้วก็จอยแล้วคิวเลย
มาเด้อกิน
อากาศติดใจแบบ
มาเด้อ
ไม่ครับ
เอามาป่นมาเนาะ
มากินข้าวมา
เด้อ
มา
เด้ออยู่
ทูจะเป็นบ้าไปเผาอีรอบมาทู
อืม
ไม่ไหม
เขาไปวันเกิด
ไปอีกยัง
มากินข้าวมา
ไปอีกยังอีกมัน อยากยอมมัน ไปยังอีกบัดนี้นะ
เฮ้ยมาทางพี่
มาเด้องานอุป เสียงบ่นี่ งานอุป
แม่บอก
ต้องได้ไป
เออไปแล้วกิน
งาน
สัญญาณผู้สาวว่าผู้สาวมาหา
เบิ่งแล้ว ป้าไปเบิ่งกันนะป้า ไปเบิ่งมาปะ
ฮะ
ไปข้างนอกพวก
มันบ่อยู่
แล้วก็น้องนอกก็ไป
บ่อยากไปหาแม่อยากเบิ่ง
เอ
อยากเบิ่งกินเขาไอ้คิว
อไปเล่นถ่า
ไอ้คิวก็อยากกินข้าว
มาใหม่
มาแม่สร้างมา
ไอ้คิวก็อยากกินข้าว
มาใหม่ โอ้ย
หิวนอนเลย
เอ้า ไม่เนี่ยนะ
มา
โอ้ยบ่อยู่เด้อ
ดงคน
อยากกินข้าว เด้อยากมาหาแม่เนี่ย
เอาไปลูกมา
แม่บืนเลย
มา มาเบิ่งเพลงมาเบิ่งเพลงเดี๋ยวมาไว้
เอาไปไปจ้ะ
มันอยากนอน
นั่นไปแล้ว
นอนตะเวน
อือ
บ่อยากมาหาแม่ดิ
มาจ้าจ้า
นั่งลง
มาจ้าจ้า
มามาแบบมา
อยากเบิ่งกันอยู่จ้ะ
เอานั่นก็
ของเบิ่งมันหายแต่ยังมันเบิ่ง
เอาไปสู่หันนะ
ใช่บ่ได้เบิ่งนี่
มาเร
อยากเบิ่งเงินโทร็ศัพท์นี่
ว
ใช่บ่ได้เบิ่ง
โอ้ยยำเลยยำปาก
เขาสิรับจูงรถไปที่
ไอ้หลักเนี่ย
จอดไว้อยู่ทาง
ทาง
จอดอยู่ทางพุ่น
เออจบ
เดี๋ยวไปจอดไว้พุ่นน่ะ
จักบ่จักทางเขา
เอาไปนั่งบอก
จะสิเขา
แม่นแหละมันเปื้อน
ว่าขี้ไว้เลี้ยวเขาไม่หนี
แขกไอคิวลายมัน แขกไอคิวลายมันเต็มบ้าน
เออพี่น้องกินข้าวได้อพี่น้องเด้อ
แขกไอคิวเต็มบ้าน
กินข้าวนำกันเด้อผู้สาวเพิ่นบ่จักแน่
เร็วเลยเขา
เปิดไว้เปิดไว้
นี่เพิ่นก็เลยย่างผ่านกล้องพี่น้องกันเพอเพิ่นบ่เห็น
เปิดไว้ เปิดไว้
ตั้งกล้องไว้ เพิ่นบอกผู้สาวซะ
โทรศัพท์ไฟดับ
เนาะ
ไฟดับ
นี่เปิดได้เร็วๆ บ่เปิดเสียงอะไร
ฮะ ชื่อใช่ป่ะ
กินข้าวก็ป่นปลา เอาพัก
เออเออ
บังเลย
อ๋ออยู่หน้าโป่ง
ยังไม่กินนะ
อันนี้กินได้เชยเด้อเท้าเอ้ย
เป็นยัง
เออเออ
อย่ามาให้กินเด้อ
ข้าว
กัดกุบโลด
มันขาคอได้มันเป็นคน
เอ้ยนี่บ่แน่นี่ขาวคอนะพี่แน่เลยขาวปากนะ
บ่ มันเคยกัด
ไม่เราทิ้ง มันขาคอ
ไม่ใช่กับกินระบาด
น่ากัดปอดอีกแล้ว
เอา
มา
อย่ามัน
จ้าแล้วนะ
อย่ามันมันกัดแล้ว
มันขับปากแล้วนะ
ยามัน
มันขับปากแล้วบ่ยากบ่
นู่นนั่นเลย
บ่ค้าบ่
บ่มันจะคายสิ
เออ เออเอ
ใครนกมัน
ใช่
อ
ขายเอานี่
เปิดพักอะไรกัน
อย่าเอาให้มันเอาออก
มันมีสัญญาณ
เอาออกเอามาเอาตัวนี้นะ
นี่นี่แล้วนี่เออหายแล้ว
เออมุนไอคิวพี่น้อง
หายแล้วหายแล้ว
อย่ามาคาคอ
เออเขายังคาคอ
เดี๋ยว เออยังอาหารอยู่
เอาดิแล้วนี่นี่นี่เอาเนี่ย
ผู้สาวพี่น้องเอ้ยมาเต็มมาเผาไอคิว <laughs> มีแต่ผู้งามๆพวกนี้ผู้ ถือยังของคอนะพวกนี้ผู้ น่า <laughs> สาวสร้าง
รับไปแล้วนอน
อยากนอนนี่แหละแล้วก็เล่นอารมณ์เสีย
นี่เราไล่มือมันไปนะ
เอาไปเมื่อคืนนี้แล้ว ไปเมื่อคืนนี้
เมื่อผมไปเอาอันนั้นมัน
ฮะ
ช่างไปเอาโทรศัพท์มันบอก แล้วนางพระ
ไอคิวกับอารมณ์เสียพี่น้องเอ้ยสงสัยอยากนอนบ่จักเล่นอะไรเนาะ
เออมันดู
อยากนอนบ่จัก เพอมันค่ำแล้วเด้นี่
หนักนอนนะ
ค่ำแล้วก็อยากนอนได้
นอนอยู่นะ
กินข้าวกับเฮือนหลังน้อยๆกินอยู่บ่อนอยู่บ่อนนอนปะลุงไง
มันจะดีไม่ว่า
แม่นพอเฮือนทางหลัง
เรา
ทางหลังก็ยังบ่แล้ว เฮือนทางหลังก็ยังบ่แล้วเถื่อพี่น้อง เบิดผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งพาไปหาหมอกัน เด้โอซากินข้าวอีกนะนั่นก็เมื่อบ้าน แล้วก็เมื่อรับข่าวดี <laughs> แล้วก็เมื่อรับข่าวดีอีกแล้ว ทั้งเบิ่ง ซักยาหายคิวแล้วซักยาวัคซีนแล้วก็สิเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยคิดฮอดแม่ยายจื้น คิดฮอดแม่ยายจื้นกับพ่อใหญ่จอย เป็นอะไรพูดกินเนาะ มันคิวสงสัยเพิ่นอยากนอน
นอนได้นอนอยู่มา
อืม
นอนแต่เช้าโมง
ไปไข่เจ้าในตู้เย็นบ่มากิน
เรื่องหลังตู้นะบ่
เอาออกยังตู้
อืม
เอามา กินบ่
อืม ไม่กินเลย
ใจเย็นๆ น้ำพริกป่นเด้มันเลยน้ำบ่แดง แล้วปลาดุกมัน
นี่คือ นะพ่อ
น้ำผลกินเผ็ดบ่ได้
กินหรอ
อ่ะ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไม่หลายเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องกล่าวคำว่าสบายดี ไปแล้ว
บาย